มีคนขอเอเข้ามาเยอะมากเลยครับว่าให้ทำเพลงจากเสียงของ Liza Black Pink
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู มันไม่น่ารักหรอคะ
น่ารัก Let's go ก่อนอื่นก็ตัดคำว่าหนูออกมาเรียงใหม่นะครับ
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู หนู
แล้วก็เรียงใหม่นะครับ
หนู
พอเรียงใหม่เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
หนู หนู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 
แล้วเราก็จะเปลี่ยนคำว่าหนูเมื่อกี้ให้กลายเป็นเสียงเพลงนะครับผม
หนู
พอจัดใหม่เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราก็จะใส่เอฟเฟกต์เข้าไปครับผม ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนคำว่าไม่น่ารักหรอคะให้มันกลายเป็นตัวโน้ตจะได้เหมือนเขาร้องอยู่แล้วก็ดูน่ารักขึ้นอีกหน่อยหนึ่งครับเปลี่ยนเป็นไม่น่ารักเลยค่ะนี้
ไม่น่ารักหรอคะไม่น่ารักหรอคะไม่น่ารักหรอคะ
แล้วเราก็จะเพิ่มเสียงสูงเข้าไป พอฟังรวมกันแล้วมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ
ไม่น่ารักหรอคะ
ค
ทุกคน
น
เรา
เรา
น่ารักไหม
นั่นจำไหมคนเรา
น่ารักไหม
นั่นจำไหม
ไม่ไปโรงเรียนกันหรอ ทำไมยังไม่นอน ทำไมไม่นอนกันคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักหรอคะ ไม่ถูกใจหรอ ไม่น่ารักหรอคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู